สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมลุงหนวดท่องสยามมณีพามาชมสวนนะครับสวนของผมเองผมปลูกเองนะครับ มี ลิ้นจี มีลิ้นจีนะครับมี หลายอย่างมีกล้วยมี ต้นหอมผักชี ใบล่งใบเลื่อยผักชี ต่างๆนะครับในสวนมากมายกันเลยนะครับหลายสิ่งหลายอย่าง ครับก็ต้องขอขอบคุณปุ๋ยทางใบตราหนุ่มเมืองชลที่ ได้กิน ผักปลอดสารพิษนะครับนี่ปุ๋ยหนุ่มเมืองชล ปรับปรุงดินนะครับแล้วก็มีตัวอื่นที่ เร่งโตเร่งผลผลิตอีกด้วยนะครับ วันนี้หลังจากที่ชมสวนกันแล้วจะพาท่านผู้ชมไป เที่ยวงานบุญผะเหวด ฟังเทศมหาชาติที่วัดไตรภูมิบ้านผือฮีนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อนะครับสำหรับงานบุญผะเหวด จัดกันทั้งจังหวัดกันเลยนะครับ แล้วก็มี ศูนย์รวมก็ที่ตัวจังหวัดแล้วก็มีอำเภอ ต่างๆแล้วก็มีตำบลหมู่บ้านก็จัดแยกออกมาอีกนะครับวันนี้ที่วัดไตรภูมิวัดเจ้าคณะอำเภอจตุรพักตรพิมาน ก็จัดงานบุญผะเหวดเช่นกัน เดี๋ยวท่านผู้ชมไปเที่ยวด้วยกันนะครับ จะพาไปชมขบวนแห่ต่างๆแล้วก็ ไปชมกองยาว จาก อาวาปีปทุมนะครับซึ่งเป็นกองยาวที่โด่งดังมากนะครับชนะการประกวดมากมายระดับโลกเลยนะครับกองยาว แล้วก็ ท่านก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ลุงหนวดจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว ขอบคุณปุ๋ยทางใบตราหนุ่มเมืองชลนะครับที่จะพาเราเที่ยววันนี้จะไปเที่ยวดูกองยาวกันก่อนนะครับแล้วก็เที่ยว ชม หลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขบวนแห่ นี่ก็โอฬารตะการตามากมายกันเลยนะครับไปด้วยกันครับ